เรามาตาม skincare ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นกันครับ เพราะช่วงนี้ผิวแห้งขาดน้ำ ตัวนี้เขามีชื่อว่า 9CE CBD CREAM ครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของคนที่มี ไปตามหาซื้อได้กันที่ CJ Shop ก็มีนะครับ ของที่ทุกคนต้องมี มีสารสกัดวิตามิน E จากสารสกัดไทโคตินอลและวิตามิน E ซึ่ง 2 ตัวนี้นะเป็นนวัตกรรมที่ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่ารูปแบบเดิมได้ถึง 60 เท่า เข้าไปช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของผิว การทำลายของพลภาวะ รวมไปถึงเติมความชุ่มชื้น และตัวนี้นะจะบอกเลยว่ายังช่วยทำให้เราเนี่ยนะสามารถลดการเกิดริ้วรอยต่างๆ ได้ด้วยนะครับเนื้อครีมจะมีความบางเบาใช้ง่ายเกลี่ยง่าย หลังใช้จะทำให้หน้าคุณเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น อิ่มน้ำอิ่มฟูแบบขั้นสุดเลย ใครสนใจนะครับกดดูตะกร้าได้เลย ชอบเนื้อครีมที่มีความเข้มข้น หยดลงไปนิดเดียวก็ชุ่มชื้นแล้วล่ะครับ ใช้เวลาไม่นานลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าลำคอ และนี่ก็คือหลังใช้ 3 วัน 5 วัน 7 วัน หน้าอิ่มฟูขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะครับ ฝากไปด้วยนะครับกับ 9CE CBD CREAM ครับ